ดีครับ สวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับทางเพจ Takamine ไทยของเรานะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้ได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
พอดีวันนี้ก็ผมมาอยู่กับช่าง X นะครับ
อ่าครับผม
หรือว่า X
X X อันนี้ X อ่า
X X อ่ะ X Guitar Care
ใช่ครับผม
อ่า ก็พอดีเอาเจ้า Takamine ของผมนะครับ คือรุ่น G จี เอ็น เก้าสาม ซี อี นะฮะตัวนี้ก็ใช้มาปีกว่าแล้ว
ครับ
คือ ถามว่าเสียงดีไหมเสียงมันดีครับ แต่ที่ผมเจออยู่ก็คือมัน touching มันจะสูง
อืม
ด้วยที่ว่า ขนาดจูน E flat แล้วแล้วก็ใช้สายเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ มันก็ยังเจ็บนิ้ว แล้วปัญหาของมันคือมันจะมีแกว่งนิดๆ
อืม
ผมก็ก็เลยลอง ลองหลายสำนักแล้วนะฮะ แล้วสุดท้ายก็ก็ไปไปเจอกับ X X Car Care เนี่ย
อ่า car care car care
ตัวลง X นะ
car care เนี่ยรถยนต์เลย
อ่า ตัวตัว
กีตาร์ Guitar Care
อ่า Guitar Care นะ
ครับผม
ก็เลยลองสอบถามดูแล้วก็
นี่เล่นมุกเลย
อ่า
อ่า
ทีเนี้ย มาติดใจตรงนี้ว่าช่างช่างแอคของเราเนี่ย ใช้เจ้า
อ่า
Takamine เหมือนกัน
ใช่
คือเป็นเป็นประมาณว่าเป็นคนอ่าอี
อีเอ็น ยี่สิบของผม
เอ็นยี่สิบนะที่ผมลงลงที่ไปนะก็เลยว่าเออคุยกันบอกว่าเขาบอกว่าสามารถทำให้มันต่ำได้แล้วก็อะไรเงี้ย
ไม่ได้เจแปน
ซึ่งถูกใจผมมากเลย แล้วแล้วผมก็อยากใช้สายเบอร์สิบสองด้วยไงฮะ แต่ที่ผ่านมาคือใช้แล้วถอดทิ้งตลอดเลย
ตึงไปหมดนะครับ
มันไม่ได้
ตึง
อ่าตึงเจ็บนิ้วว่านิ้วแบบยังไม่แข็งแรงขนาดนั้น
อ่าครับ
คือคือผมมาเป็นคนเล่นเบสมาก่อนนะฮะแล้วเพิ่งมาเล่นกีตาร์ก็เลยอาจจะแบบไม่ไม่ขนาดนั้น
อ่า
ก็เลยได้เอามาให้ช่างทำ
อืม
เมื่อสักสองวันนะแล้วก็วันนี้มารับ ผลปรากฏว่ามันอันนี้คือจูน E flat นะฮะ
ถูกใจเลยครับ
ถูกใจฮะ แล้วก็คือ มันมันมันโอเคอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะไปทดลองจริงอีกทีว่าถ้ามันต่ำไปก็ช่างเขาก็ยังสามารถแก้ให้ได้นะครับแต่ผมว่ามันโอเคมันเราต้องปรับน้ำหนักมือด้วย
ใช่ อ่า
นะครับ ทีนี้ก็เลย
เหมือนรถโหลดนะครับ
อ่าทีนี้ คือบางที เคยคิดนะว่าเฮ้ยกีตาร์มันก็แพงเคยคิดจะขายทิ้งเหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็เลยวันนี้อยากจะถามช่างแอคให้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 พอเป็นแบบ
อ่าว่า
อ่าเป็น
อ่าเป็นวิทยาทานเดี๋ยวอ่า
เป็นเป็นแนวเป็นแนวทางแล้วกันว่าเอ้ยก่อนที่เราจะขายกีตาร์ทิ้งเนี่ยเพราะคิดว่ามันไม่ดีไปเนี่ยมันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างแอคแนะนำครับ
ส่วนตัวของผมนะว่าอ่ากีตาร์เนี่ยแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเนี่ย เขาจะมี character อย่าง Takamine เนี่ยมัน ที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมลองมา มันจะออกแนว เบสไม่ได้ตุ้มตามเท่ากีตาร์อเมริกาคือกีตาร์อเมริกาสี่สายบนเนี่ยเสียงเบสจะเป็น mid low จะเยอะมากย่านกลางที่ต่ำแล้วก็เป็นเบสที่ใหญ่ แต่เขาจะมีความเหน่อของสายหนึ่งสองอ่ะก็คือเหมือนมัน twang American sound สูง แต่ของ Takamine เนี่ยผมจะชอบเสน่ห์ตรงที่ว่าสายหนึ่งสองเขาเนี่ยจะใสเป็นประกายแล้วก็แบบหวาน แต่เบสเขาจะสู้ ยู เอส ไม่ได้แต่ ที่ดีเลยคือระบบของไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยคือ ผมส่วนตัวผมจะจับไม่ได้ Japan เดี๋ยวเพราะหนึ่งเลย Japan เนี่ย จะ ให้ความถี่ที่เต็มที่กว่า ผมรู้สึกว่า จริงๆไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ก็ดีแต่ว่าอยู่ที่ตามเขาเรียกว่าตามงบของผู้เล่นด้วยตามนั้น แต่ทีเนี้ย Takamine เนี่ยจะออกแบบมาอย่างหนึ่งคือจะมีเป็นปีตั้งแต่ปีรุ่นเก่าที่เป็นสามปุ่ม เป็นหน้าครีมครีมอันนั้นจะเป็นแล้วจะเป็นบล็อกรุ่นใหม่ก็จะมี อี เอ็กซ์ บี เอ็ม ซี ที โฟร์ บี อะไร ดี เอ็กซ์ บี เอ็ม Cooltube หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ยสามารถเอามา adjust ปรับ แล้วก็ใช้เป็นวิธีสลับแกะ ไม่ต้องยึดน็อต
ครับ
อ่าก็สามารถเราสามารถซื้อ บี แอม นะมาเสียบได้เลย
อืม
อันนี้คือข้อดีข้อเด่นของเขาอันนี้ที่ผมชอบ และสองเลยคือ เรื่อง balance Takamine สามารถทำได้ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะ
ครับ ฮะ
ผมให้ผมให้เรื่อง balance เนี่ย number one เลย
อ่า
เรื่องของสายดังเท่ากันนะผมตั้งแต่ผมเล่นกีตาร์มาผมจะซีเรียสเรื่อง balance มาก แต่ Takamine เนี่ยจะให้ประโยชน์เรื่อง balance ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เพราะเหมือนเขาวางระบบ piezo มาดี
ฮะ
ทีนี้ก่อนจะ ขายกีตาร์ทิ้งกันให้คิด
อ่า ใช่
พิจารณากันก่อนว่ากีตาร์เราไม่ชอบเพราะอะไร
อ่า
มันไม่หวาน มันไม่เราหาตัวเองก่อนว่าเราชอบ อะไร เราชอบกีตาร์หวาน เราชอบกีตาร์ American sound เราชอบกีตาร์แบบ ดุดันหรือหวาน ให้ถามอย่างนี้ก่อน แล้ว โฟกัสไปเป็นทรงไป ทรงไม่ว่าจะเป็น โอ เอ็ม ทรงเล็กที่เล่น fingerstyle เสียงกลางกับแหลมจะเยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็เป็นทรง จี เอ อะไรเงี้ยกลางกับแหลม ถ้าเป็น Dreadnought ส่วนตัวผมผมจะชอบทรง Dreadnought นะครับ เพราะว่า Dreadnought เนี่ยค่อนข้างเล่นได้กว้าง ตีคอร์ดก็ได้ picking ก็ดี
อ่า
จัมโบ้ก็สำหรับคนที่ชอบสิ่งที่ใหญ่เบสเยอะๆกังวานเสียงกลางน้อยๆอ่ะก็จะดีตีคอร์ดกังวานกังวานอ่ะทีนี้ไปหาตัวเองกันก่อนว่าชอบอะไรแบบไหน
ครับ
ตรงเนี้ยสำคัญ แล้วค่อย มาดูว่ามาคุยกับช่างอีกทีว่า โทนเสียงกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยที่แตกต่างไปเนี่ย ผมผมเชื่อเรื่องนึงอันนี้ส่วนตัวว่ากีตาร์เนี่ยต่อให้เป็นล็อตเดียวกัน สีเดียวกันปีเดียวกันเสียงไม่เหมือนกันครับ
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงส่วนตัวผมนะ
ครับ
เพราะผมเวลาผมไปซื้อกีตาร์มือหนึ่งเนี่ยผมจะเอามาลองสมมุติว่าในในล็อตนั้นมีกี่ตัวเขามีของเท่าไหร่จะต้องออกมากองให้หมด
อืม
ผมจะหาตัวที่เสียงที่มัน frequency ตรงนั้นเนี่ยความถี่ที่ตอบสนองตอนที่ลองนั้นๆน่ะให้ตรงหูผมที่สุด
ครับ
บางตัวก็แหลมไปบางตัวก็เบสเยอะไปบางตัวก็ไม่ค่อยออกเงี้ยผมก็จะหาตัวที่ดีที่สุดในในห้าตัวในหนึ่งนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกนี้ก่อนเลือกนี้ให้ให้จบก่อนก่อนจะขายเพราะเนี้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยทางที่เราจะขายทิ้งมันจะแทบจะไม่มี
ครับ
แล้วนี้เราค่อยมาหาช่างว่า เหตุผลอื่นมันสูงไปเนี่ยอ่ะอย่างของของพี่
อ่าครับ
เป็นกรณีที่ว่าเอ้ยอยากอยากที่มาหาผมคือกีตาร์มันเริ่มแกว่งก่อน
มันแกว่ง
สาเหตุคือมันแกว่งเพราะว่าไปใส่สายเบอร์เล็กจัดเพราะว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ถูกต้องคือ saddle ยังสูงอยู่
ครับ
saddle ยังสูงอยู่แล้ว bridge มันหนา bridge มันหนาเนี่ยผมต้องทำการปาด bridge ปาด bridge ออก
อ่าตรงนี้
เพื่อให้ bridge มันบางลง เพื่อให้ saddle โผล่มาขึ้นพอโผล่มาขึ้นเราค่อย adjust saddle
ครับ
adjust ให้มันต่ำลงให้มันได้ในเบอร์สิบสองที่เราคุยกันไว้ ทีนี้มันมันมีการทำอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะเข้าที่เข้าทางละ
อ่าครับ
มันจะง่ายขึ้นละทีนี้ต้องดูเป็นตัวไปกีตาร์แต่ละตัว
ครับ
bug ไม่เหมือนกัน บางตัวก็ขันคอไม่ได้ ขันขันแล้วไปสุด
ครับ
บางตัวก็อาจจะแบบว่าอะไรนะ เตี้ยมันเลย บางตัวก็สูงเหลือเกิน มันต้องบางทีเตี้ยเกินไปทำให้เป็น
อืม
buzz ได้เหมือนกันครับมันก็มันเป็นปัญหาได้เหมือนกัน
อืมอ่า
มันปัญหากีตาร์เนี่ยมันร้อยหลักหลากหลายร้อยแปดเรื่องมาก แต่ทีนี้ว่าการที่ก่อนจะขายทิ้งเนี่ย คุณต้องหาตัวตนก่อน ว่า คุณชอบอะไรแล้วไปให้ถูกทาง
อ่า
ไปในรุ่นนั้นๆ ไปในตัว ถ้าทางที่ดีนะ เอา trick ผมไปใช้ได้เลยคือ ซื้อตัวที่ชอบจากคนคนนั้นเท่านั้น
อ่า
สมมติไปลองกีตาร์พี่ดีดโอ้โหใช่เลย ต้องซื้อจากพี่ ต้องพยายามจีบพี่ได้
<laughs>
คือนี่คือเรื่องจริง
ครับ
คือเจอกีตาร์ตัวไหนต้องซื้อตัวนั้น
อ่า
อันนั้นเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นอย่าใจเย็นแล้วก็มาปรึกษาช่าง
ครับ
อ่าปรึกษาช่างว่า อ่าสมมติว่านี่ เรื่องของ saddle วัสดุต่างๆ นี่คือ touch Q ใช่ไหมครับ นี่คือกระดูกที่เป็นชิ้นๆ อะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่คือกระดูก
ครับ
อย่างเงี้ยก็มีผลต่อเสียงหมด อย่างเนี้ย
อ่า
อย่าง frequency ของ Touch Q ที่เป็น Graph Tech เนี่ย เขาก็จะให้ mid high แล้วก็ volume ของเสียงที่ดังขึ้น
ครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกความรู้หนึ่งในการที่จะ modify กีตาร์ไม่ว่าจะเป็น bridge pin กระดูก ebony rosewood มีผลนิดๆหน่อยๆหมด
มีผลหมดเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น การที่มามาหาช่างก็เหมือนมาปรึกษาว่า เอ้ย ช่างผมอยากได้เสียงเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะต้องใส่อะไร
อืม
มันควรจะใส่สายแบบไหน สายก็มีผลครับ
อ่า
ผมให้สายเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฟอสเฟอร์บอลแปดสิบยี่สิบบอลเสียงไม่เหมือนกันนะครับ
แน่นอน อ่า
ส่วนตัวผม Phosphor Bronze จะเป็นธรรมชาติ จะแฟลตๆหน่อย แต่ถ้าเป็นแปดสิบยี่สิบบอลเบสกับแหลมจะแบบเยอะมาก
ครับ อืม
แล้วเสียงแหลมจะเป็นย่านที่จะเป็น K แบบ เป็นกลางเสียง mid เยอะๆหน่อยอ่ะ
ครับ
จิกๆหูหน่อยแต่น่าจะเป็นย่านทัก สี่เค สองเค จะออกมาเยอะมากเลย
อ่าครับ
frequency ย่านนั้นจะออกมาเยอะแล้วเบสจะตุ้มตุ้มความถี่ต่ำเยอะ
อืม
แต่แล้วแต่คนชอบตรงนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยงกัน
อ่า
แต่ทีนี้ว่าแค่เปลี่ยนสายก็ทำให้ sound เปลี่ยนได้แล้วเหมือนกัน
ครับ
แต่ละเพราะฉะนั้นถ้าจะ เขาเรียกอะไรอ่ะจากแก้ปัญหาต้องเข้ามาคุย
ครับ
คุยหรือปรึกษาผมทางเว็บไซต์ทางอะไรก็ได้ทางผมแอคกีตาร์แคร์ที่เขาแชร์ไปนะ
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็เข้ามาถามได้ว่าอยากรู้อะไรประมาณไหนผมปรึกษาฟรีครับไม่ได้คิดตังค์อ่าแต่ทีนี้ว่า
อ่า ครับ
ลองเอาคลิปนี้ไปลอง ลอง บีบให้ให้ เขาเรียกอะไรอ่ะบีบให้มันแคบลง choice ในการเลือกซื้อกีตาร์เพื่อให้มันแคบลงเราจะได้ขายทิ้งยากๆหน่อย
ครับ <laughs>
ถูกไหมครับ
อ่า
ปัญหาคือการซื้อ
ครับ
การซื้อแล้วซื้อแล้วถูกใจไหมอ่ะผมว่าอันนี้หลักหลักเลย
อ่า
คือถามว่าบางทีอ่ะเหตุผลหลักๆคือ action เตี้ย
อ่า
มันมันจัดได้นะส่วนตัวผมอ่ะแต่อย่าไปทำกันเองผมว่ามันยังยังอันตรายไปหน่อยเกิดเอาลงไปติด
อ่า อ่า
fret อ่ะ
ใช่ครับ
อ่าติด fret ก็ต้องวิ่งหาช่างเพราะนี้ มันจะทำให้คุณแหยงไม่กล้าทำ
ครับ
เมื่อก่อนผมก็ทำเองครับตอนไม่มีความรู้อ่ะ
ผมผมผมก็ทำตัวก่อนหน้านี้มาแล้วฮะก็ก็สุดท้ายก็
ทำเละ ถูกไม่มีความรู้อะเละใช่ก็ต้องวิ่งครับสุดท้ายแล้ว
ก็ก็เละเหมือนกันครับ อืม
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะหาทางที่ถูกต้องดีกว่า
อืม
อ่ามาคุยกับช่างปรึกษาก่อนสรุปราคากันให้ได้ในระดับแล้วค่อยอ่ามาคุยปรึกษากันแล้วก็มาทำมาอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ ครับผม
ผมว่าจะเป็นอะไรที่ เขาช่างเขาผ่านอะไรมาเยอะเขาผ่านกีตาร์ผ่านอะไรผ่านการแก้ไขมาเยอะน่าจะให้คำคำตอบได้ดีกว่า
ครับ อ่า ครับแล้วก็ที่ ที่มาทำวันนี้ก็ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แพงแบบเวอร์นะคือมัน
อืม แต่ปกติมาตรฐานครับ
คือคือมันทำแล้วมันก็เรียกว่า happy อะฮะ
อืมคุ้มมาก
คือคืออ่าอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้
อืม
ก็คืออยากสรุปว่าจากจากตัวเนี้ยฮะคือมันคนละเรื่องเลยคนคนละโลกเลยฮะจากที่แบบ
ครับมาครับครับมา
อ่าคือจากที่แบบวันนี้จะไปเล่นเนี่ยจะต้องเจ็บนิ้วอีกเหรออะไรเงี้ยแต่มันมันไม่ใช่แล้วต่อไปนี้นะฮะ
เออ
ก็ฝากไว้ว่าอ่า คืออาจจะช่างคนอื่นก็ได้นะฮะแต่ว่าสำหรับผม
อ่ามันไม่เกี่ยวครับ
สำหรับผมเนี่ยผมลองมาช่างอื่นแล้วแต่ว่าเออพอมาทำกับช่างเนี่ยแล้วก็การพูดคุยมันมันมันตรงจริตกันนะฮะมันโอเคปรึกษาได้
ครับ
ถ้ามีอะไรก็ ฝากถามมานะช่างเอ็กช่างแอคของเรานะยินดีจะ
ได้ได้ได้ โอเคครับ
ตอบให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ มาทำเลยครับผมว่าเรากีตาร์เราจะดีขึ้นเยอะเลยครับ
โอเค
มันมันมันจะอย่างนั้นเลย
โอเค
นะฮะฝากไว้แล้วกันถ้ามีอะไรก็สอบถามมา เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเราจะมา
โอเคได้ครับ
ถ้ามีอะไร
อ่าเดี๋ยวมา
อยากรู้เราก็เดี๋ยวจะให้ช่างช่าง
ลองลองทิ้งคำถามแล้วก็
อ่า อ่า
เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปไว้ให้
อ่าอย่างนั้นเลยนะครับ
ถ้า เพื่อนๆมีคำถามที่เขาเรียกว่า เป็นถามอยู่แบบนี้บ่อยๆแบบบางทีผมว่ามันจะมีปัญหาคือบั๊กแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกัน
อ่าครับ ครับ
อย่างที่แน่ๆเนี่ยถ้าเอาที่ผมเจอกับตัวเนี้ยนะรุ่นจีนเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
อันนี้ที่ผมเจอบั๊กของรุ่นเนี้ยนะฮะ
อืม
บิดหนาทุกตัวครับ
ครับปิดตัวนี้ฮะ
ไม่ค่อยพอเอาลงนะคนที่เล่นเตี้ยจัดหมดสิทธิ์ นี่คือปัญหาที่ผมเจอกับรุ่นจีนนะฮะอันนี้อันนี้บอกเป็น
ครับ
guideline นิดนึงที่เหลือใครเจอปัญหาอะไรก็ค่อยว่ากัน
อืม ครับผม
โอเคครับ
ครับก็ ฝากไว้แล้วกันนะช่างแอคก็เอาเอาเขาเรียกว่าเป็นช่างประจำของ Takamine เพจเราแล้วกันรบกวนด้วยนะมีอะไรก็สอบถามนะบางทีช่างตอบไปอาจจะไม่ถูกใจเพราะมันอาจจะแบบเฮ้ยกวนๆหรือเปล่าไม่ใช่นะคือคือบางครั้งมันต้องมาหาช่างจริงๆนะฮะต้องเข้าใจตามนี้นะครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะขอบคุณช่างแอคด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ไม่ ครับครับ ครับผมครับ ครับครับ